การสื่อสารกิจการโทรคมนาคมมันคือสมบัติของชาติ ตอนสมัยที่เราเด็กๆ เรานึกถึงหอ สูงๆที่มีการถ่ายทอดไมโครเวฟอย่างเงี้ยเรามองเห็น แต่การสื่อสารวันนี้มันไม่ใช่ มันอยู่บนฟ้าสูงจากพื้นดิน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรงั้นเวลาเราพูดดาวเทียมดาวเทียมเราจะนึกถึงดาวเทียมที่ลอยอยู่บนฟ้าเฉยๆ แต่ลำพังดาวเทียมมีตังยังก็ยิงไม่ได้ เราต้องมีสิทธิในตำแหน่งวงโคจรดาวเทียม รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบ ในวรรคแรกเขียนไว้ชัดเจนว่ารัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่ และสิทธิในตำแหน่งวงโคจรดาวเทียม ซึ่งถือว่าเป็นสมบัติของชาตินะฮะ เวลาเราพูดถึงตำแหน่งของประเทศไทยเนี่ย หน่วยงานเขาเรียกว่าหน่วยงานสหภาพโทรคมนาคม ระหว่างประเทศหรือ ไอ ที ยู เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับสหประชาชาติ เป็นผู้มีสิทธิ์ในการกำหนดสิทธิในตำแหน่งวงโคจรดาวเทียม ว่าประเทศไหนได้ตำแหน่งไหนบ้าง หลังจากอดีตที่ผ่านมา สามสิบ ปี ต้องถือว่าเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงพระองค์ท่าน ที่ท่านคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีกิจการดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศ ดังนั้นดาวเทียมนี้ตอนที่เริ่มต้นนะเขาเน้นเพื่อการสื่อสารภายในประเทศ ถ้าพวกเราไปเปิดรูปดูนะฮะดาวเทียมไทยคมเราจะเห็นแล้วรูปหนึ่งและรูปสองหน้าตาดาวเทียมเหมือนกัน เพราะในกฎหมายที่สัมปทานไว้เขียนไว้ชัดเจนว่าคุณยิงดาวเทียมดาวเทียมหลักปุ๊บคุณต้องมีดาวเทียมสำรอง รูปจะเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะดาวเทียมสำรองกับดาวเทียมแม่จะต้องเหมือนกัน ดวงที่สามปุ๊บมาดวงที่สี่เพี้ยนไปแล้วดวงที่สี่มันจึงเป็นที่มาของคำว่าไทยคมสี่หรือ ไอ พี Star ปี ห้าสาม ศาลฎีกานักการเมืองได้มีคำวินิจฉัยว่า ไอ พี Star หรือไทยคมสี่นั้นไม่ใช่ดาวเทียมสำรองของไทยคมสามแต่เป็นดาวเทียมนอกสัญญาสัมปทาน เนื่องจากว่าผู้ประกอบดาวเทียมดวงนี้ก็คือประเทศอเมริกา ผมเชื่อว่ามันต้องมีข้อตกลงที่ไม่ตรงไปตรงมากับประเทศอเมริกา เขาจึงทำดาวเทียมอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้น ดาวเทียมดวงนี้เนี่ยหากินอยู่ สิบสี่ ประเทศ จริงๆแล้วตามระเบียบแล้วให้หากินภายในประเทศไทยเป็นหลัก เอามันไปให้ประโยชน์พี่น้องประชาชน ประเทศไทยที่ในฐานะที่เป็นเจ้าของได้ใช้ดาวเทียมดวงนี้ในฐานะเจ้าของประเทศแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ มันสะท้อนให้เห็นว่า มันมีการทุจริตเกิดขึ้นตั้งแต่โครงการสัมปทานเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ศาลฎีกาก็ตัดสินแล้วว่าคุณไม่ใช่เป็นดาวเทียมสำรองที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องมีการตกลงสัญญาตัวใหม่ ที่อาจารย์บอกว่าผลประโยชน์มันมหาศาล มันไปหากินตั้ง สิบสี่ ประเทศนะมันคงมีรายได้มหาศาล แต่ไม่รู้ว่าเงินเหล่านี้อยู่ที่ไหน สิ่งที่ผมมาบอกวันนี้คือ มูลค่ามันมหาศาล สมบัติมันมหาศาล และสิทธินี้เรากำลังเรียกร้องสิทธินี้ตามรัฐธรรมนูญ เพราะมันคือสมบัติของชาติ บุคคลที่เหมาะสมที่สุด และมีศักยภาพมากที่สุดก็คือ เอ็น ที วันนี้ผมจึงเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดที่พวกเราได้ศึกษามา มาคุยให้กับพี่น้องชาว เอ็น ที ได้รับรู้ ถึงเวลาแล้วที่ เอ็น ที ต้องลุกขึ้นยืนฮะ เอ็น ที ต้องเป็นตัวแทนของพวกเราชาวรัฐวิสาหกิจ แล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งหมด ที่พวกเราออกมาเพราะพวกผมจะทวงเพื่อให้พวกเราเป็นเจ้าของ นั่นคือกลับมาเป็นของรัฐ ไม่ใช่ของเอกชน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี